สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Daddy Lada จะมาสอนเพื่อนๆนะครับพับหัวใจพองโตนะฮะหัวใจกระดาษพองโตรูปทรงแบบนี้เลยนะครับสวยๆน่ารักนะครับถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy Lada ด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม ให้เพื่อนๆนะครับใช้กระดาษ A4 นะครับจำนวน1แผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับพับบริเวณมุมมาลักษณะนี้นะครับเพื่อให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จากนั้นเราใช้กรรไกรนะครับตัดบริเวณตรงนี้ออกนะครับส่วนตรงนี้เราจะไม่ใช้นะครับ นี่สามารถนำไปพับหัวใจจิ๋วได้นะฮะตามคลิปที่เคยไว้สอนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับผม ตัดทิ้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิดออกนะฮะ ต่อไปนะครับเราจะทำการพับครึ่งนะฮะผม พับครึ่งลักษณะนี้นะครับผม เล็งขอบให้ตรงนะครับจากนั้นก็รีดให้เรียบนะฮะ แล้วเปิดออกนะครับ เปิดออกนะครับ วางกระดาษในลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับพับบริเวณขอบด้านล่างนี้นะฮะขึ้นมาประมาณนะครับครึ่งเซนติเมตรนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับประมาณครึ่งเซนติเมตรนะฮะ เมื่อได้แบบนี้นะครับพับขึ้นไปเทียบกับด้านบนนะฮะให้เสมอนะครับเพื่อนๆ จากนั้นรีดให้เรียบนะฮะ ทีนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆดูดีๆนิดนึงนะครับให้ด้านที่เปิดสามารถเปิดได้อยู่ด้านบนนะฮะ แบบนี้นะครับ โดยเรานะครับจะพับบริเวณด้านขวานะครับ มาเสมอตรงกลางนะฮะแต่ว่าไม่ต้องเทียบให้สุดนะครับให้เราเว้นช่องกลางตรงนี้ไว้นะฮะ ประมาณนะครับครึ่งเซนติเมตรนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ย คือแบ่งกัน ให้รวมอยู่ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆเพื่อเราจะสามารถเป่าลมบริเวณนั้นเข้าไปได้นะฮะ นี่นะครับสังเกตดีๆนะครับ Daddy Lada จะเว้นช่องไว้นะฮะแบบนี้เลย แบบนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับมุมบริเวณตรงนี้นะฮะ ขึ้นมาเทียบด้านข้างแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะฮะ ใครไม่ทันหยุดดูก่อนนะครับ พับ ตามกันมาเลยครับเพื่อนๆ ทั้งสองฝั่งนะฮะ รีดให้เรียบนะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้เปิดออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้พับบริเวณปลายแหลมด้านข้างนี้นะฮะ ไปเสมอกับ ขอบตรงกลางนะฮะ ตามรอยพับเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เสมอพอดีนะครับ นะครับ รีดให้เรียบนะครับ คลิปสอนพับหัวใจนะครับ Daddy Lada มีสอนไว้หลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบแบบไหนลองกลับไปดูนะครับ แบบใส่ของได้ก็มีนะฮะ แบบใส่ข้อความได้ก็มีนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ ให้เราพับบริเวณมุมตรงที่มันเหลือนะฮะ พับขึ้นมานะครับ พับขึ้นมาลักษณะนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้แล้วครับ หัวใจนะครับ ต่อไปนะครับ เหลือในขั้นตอนของการเก็บงานนะฮะ เราจะพับบริเวณมุมขอบเนี่ยฮะ เข้ามาเล็กน้อยนะครับ ในส่วนตรงนี้ไม่ต้องพับเยอะนะครับเพื่อนๆ โดยให้ปลายเนี่ยนะฮะ เสมอกับ แนวขอบหรือเส้นขอบที่เราพับไว้นะฮะ ให้ปลายแหลมนะครับ สังเกตปลายแหลม เข้ามาไม่ต้องเยอะนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ข้างละ2จุดนะฮะ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เน้นๆย้ำนิดนึง เพราะกระดาษมันจะแข็งนะฮะ ในส่วนตรงนั้น นี่นะครับ ในส่วนของหัวใจ พองลมหรือหัวใจพองโตนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ สำหรับหัวใจในช่วงวาเลนไทน์นี้นะครับ ส่วนแบบอื่นลองเพื่อนๆลองกลับไปย้อนดูนะฮะ สามารถ พับตามกันได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เราก็ได้แล้วนะฮะ กลับด้านมาจะได้ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆนำหลอดนะฮะ ใช้หลอดนะครับ เราจะใส่เข้าไปในบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆ บริเวณช่องที่เปิดได้นะครับ บีบหลอดก่อนนะฮะ แรกๆมันจะใส่ยากนิดนึงนะฮะ บีบหลอดนะครับ แล้วก็บีบมุมหัวใจนิดนึงนะฮะ แล้วใส่เข้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับ สังเกตนะครับ ใช้นิ้วชี้ซ้ายนะครับ กดไว้บริเวณตรงกลางนะฮะ เพื่อนๆ แล้วเราก็เป่าลมเข้าไปนะครับ แล้วใช้นิ้วชี้นะครับ ดันลงมานิดนึงนะครับ เพื่อให้หัวใจมันเป็นทรงนะฮะ นี่นะครับ จากนั้นเราก็จัดทรงฮะ จัดทรงให้มันสวยงามนะครับ ตรงไหนลมไม่เข้านะครับ ก็ใช้หลอดเป่าเข้าไปนะครับ พอได้ ลักษณะนี้แล้วนะครับ เราก็หลอดออก ต่อไปเราก็สามารถใช้ปากเป่าเข้าไปได้เลยนะฮะ มันก็จะทั่ว ทั้งหัวใจเลยนะฮะ นี่นะครับจัดทรงหน่อยครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับหัวใจพองโตนะฮะ หัวใจกระดาษพองโตนะครับเหมาะกับวาเลนไทน์ช่วงนี้นะครับนี่นะครับ มีสีม่วงด้วยสีชมพูด้วยนะฮะใครชอบลักษณะไหนก็จัดทรงนะครับนี่อันสองอันแรกเนี่ยเน้น ตรงกลางนี่สวยงามเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ